สวัสดีค่ะเกตณนภาเข็มพัฒม์ลงนะคะชื่อเล่นว่าดาด้าค่ะนะคะมีอาชีพนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะทํางานแบบหักโหมมากไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะคะนอนดึกตื่นเช้านะคะมีวันหนึ่งเราได้เกิดเหตุการณ์นะคะน็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะมีอาการหน้ามืดนะคะตาลายมองไม่เห็นเลยนะคะ ไปทานข้าวก็อยู่ๆมันชาขึ้นมาขึ้่งซีกแล้วก็ตามาด้วยตาฝ้ามองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วน้องคนหนึ่งก็ถามว่าพี่จะเป็นลมไหมเราบอกว่าหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรแหละแต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยแล้ววินาทีนั้นก็มีมีน้องคนหนึ่งเดินมาเขาก็บอกว่ามียาหม่องไหมเขาก็เอายาหม่องมาป้ายให้แต่วินาทีนั้นอะ เราจะคิดเลยว่าเราจะเป็นอมาพึกอมา,าพาดไหมเพราะมันไม่สามารถขยับได้เลยตอนนั้นแล้วอยู่ๆหลังจากมองเม็ดแล้วเนี่ยเราก็ฟุบลงไปกระโต๊ะเลยแล้วน้องคนนั้นก็ไปเรียกุรษพยาบาลท่านมามาช่วยนําเข้าโรงพยาบาลน,นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะโรงพยาบาลแล้วตอนนั้นหมอก็เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะห้องฉุกเฉินนั้นเข้าไปปุ๊บหมอวัดความดันได้250นะคะ แล้วพยาบาลบอกว่าร้องมาดังๆเลยบอกว่าอุ้ยสองอห้าสิบีเส้นต้องแตกแน่ๆเลยหมอเขาบอกว่าเอาให้พยาบาลไปฉีดยาสองสลิงเพื่อแก้บิงเวียนศีรษะถ้าปวดศรีรษะอยู่เนี่ยความดันมันจะขึ้นสูงนะแล้วก็เขาก็ไปฉีดยาสองเข็มแล้วมันก็ร้อนไปทั้งตัวเลยร้อนจนวินาทีนั้นเราบอกว่ามันเหมือนวินาทีเฉียดตายอ่ะมันรอดตายมาได้วันเนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ มันแบบถ้าใครไม่อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นแต่พี่ดาด้าเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นมันแบบว่าชีวิตมันมันไม่น่ารอดอะค่ะมันไม่น่ารอดเลยแต่เรารอดมาได้วันนี้เราควรจะทําชีวิตเราให้ดีขึ้นดูแลดีขึ้นเพราะตลอดเวลาที่เราผ่านมาเราไม่ดูแลดูแลตัวเองเลยกลับมาดูแลตัวเองดีขึ้นว่าจะพักผ่อนนอนนะคะอาหารการกินนะคะเดี๋ยวนี้ก็ เซฟตัวเองมากขึ้นนะคะที่สําคัญเลยนะคะปัจจุบันนี้ให้ดูแลตัวเองก็คือจากสารอาหารนะคะพอนิตินนะคะที่ดูแลเราทุกวันนี้ทุกอย่างแฮปปี้หมดเลยค่ะทุกวันนี้นะคะจากสารอาหารพอดิตินค่ะ